สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณพ่อวันชัยนะคะ
ค่ะสุขสันต์วันเกิดนะคะขอให้คุณพ่อมีความสุขมากๆแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็อยู่กับลูกหลานไปนานๆนะคะ
ค่ะ แล้วก็มีความสุขมากๆเลยนะคะ Happy Birthday ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับคุณพ่อวันชัยครับ ขอให้คุณพ่อแข็งแรงมากๆนะครับ แล้วก็มีสุขภาพที่ ไม่ป่วยไม่ไข้นะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านร่างกายและจิตใจก็ตามนะครับ ส่วนเรื่อง ความนิสัยไม่ดีของลูกคุณพ่อเนี่ยนะครับ ก็ผมเองก็เข้าใจนะฮะก็คุณพ่อทำใจนะจ๊ะ คือพ่อคิดซะว่าให้เขาเกิดมาแล้วนะครับ ก็สุดแท้แต่บุญแต่กรรมนะครับ เอาเป็นว่าให้คุณพ่อแข็งแรงก็พอนะจ๊ะ สวัสดีครับ สุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะ
วันนี้เป็นวันเกิดพ่อวันชัยนี่ไม่ได้ ต้องตื่นมาอวยพร สวัสดีครับคุณพ่อวันชัย คุณพ่อพี่ต้นนะครับ ขอให้คุณพ่อมีความสุขมากๆในวันคล้ายวันเกิดในวันนี้นะครับ ขอให้คุณพ่อสุขภาพแข็งแรง อยู่เป็นร่มโพล่มไทรของ ลูกๆต่อไปนะครับ คุณพ่อมีความสุขมากๆนะครับ
สวัสดีค่ะ คุณพ่อวันชัยนะคะ คุณพ่อสุดที่รักของพี่ต้น chanon ผู้กำกับสุดที่รักของแมทเองนะคะ สุขสันต์วันเกิดนะคะ คุณพ่อได้ข่าวว่าอายุ 81 ปีแล้วหูยอายุยืนมากๆนะคะ แล้วก็ขอให้คุณพ่อสุขภาพแข็งแรง แล้วก็อายุยืนขึ้นไปเป็น100 ปีเลยนะคะ สุขสันต์วันเกิดค่ะ
เมย์เฟื่องอารมณ์นะคะ ก็ขอสุขสันต์วันเกิดคุณพ่อวันชัยนะคะ ขอให้คุณพ่อวันชัยมีสุขภาพแข็งแรง อยู่กับลูกหลานตลอดไป คิดอะไรขอให้สมปรารถนานะคะ มีความสุขมากๆค่ะ Happy Birthday ค่ะ
Happy birthday to you. Happy birthday นะคะ คุณพ่อค่ะให้คุณพ่อมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ
ร่ำร่ำรวยรวยนะคะคุณพ่อค่ะ
วันนี้จัดให้หนึ่งดอกค่ะ มันแน่นอก
ต้องยกออกพอแล้ว เดี๋ยวคุณพ่อนอนไม่หลับ
เหรอให้คุณพ่อมีสุขภาพแข็งแรง อยู่ดีมีแฮงนะคะ
เมื่อก่อน ครั้งฉันเป็นเด็กน้อยคอยแต่คลานพ่อหัด ตั้งไข่ ให้จนฉัน เดินเป็น ต่อแตะ ก้าวทีละน้อยค่อยค่อยเข็น จับเกาะพ่อเดินเล่น ตามประสา เยาว์วัย พ่อถอดรองเท้าไว้ ให้เห็นตรงนอกชาน ฉันเจ้าเด็กน้อย ลองใส่สวมเดินภูมิใจ อยากใส่ไว้ให้เหมือน แม้จะหนักยังเดินไหว พ่อยิ่งใหญ่ เหมือนภูเขา เราจะตาม ข้างหน้าที่ทิ้งไว้ คือรอยเท้าที่พ่อเดิน ลูกเหยียบย่างไม่ห่างเหิน เดินตามยำบุก ป่าเขาลำเนาไพร ไม่ครั่นคราม เด็กน้อยตามอย่างพ่อ ไม่ท้อ เดินไป เติบใหญ่ถึงวันนี้ พบชีวิตที่ผกผัน ฉันจึงได้รู้ว่าการเดินไม่ง่ายดังใจ วันที่ถูกทุกทับถมข่มขืนใจ สักเพียงไหน รองเท้าพ่อผู้ใหญ่ ยังสอนใจเรา วันที่ถูกทุกทับถมข่มขืนใจ สักเพียงไหน พ่อ ยิ่งใหญ่ เหมือนภูเขา เราจะตาม